ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้วันที่ 30 เมษายน 2566 นะครับก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันนะครับ แต่ก่อนไปวิเคราะห์กราฟกันนะครับ ก็มาดูข่าว หัวข้อข่าวที่น่าสนใจนะครับ วันนี้คริปโตมีอะไรบ้างนะครับผมข่าววันนี้มี On-chain Data แสดงให้เห็นว่าปริมาณธุรกรรมบน Bitcoin ลดลงนะครับผมการใช้งาน XRPL ของ Ripple เติบโตในไตรมาสที่1/2566 ยังไงเข้าไปดูกันนะครับ ตลาดคริปโต เติบโตเมื่อ Visa และ Mastercard ร่วมขบวนการถ้าสองค่ายนี้เข้ามาก็น่าจะเติบโตแน่นอนนะครับผมเพราะว่าคนใช้ทั่วโลก JP Morgan เปิดตัว ChatGPT AI Model เพื่อคาดเดาราคาหุ้นจากเอกสารแถลงการของเฟด อันนี้ก็เป็นข่าวของวันที่ 29 นะครับ Yuga Lab นะครับแต่งตั้ง Mike Sievert นะครับเป็นผู้นำฝ่าย Tech Circle เปิดตัว Cross Chain Transfer Protocol อันนี้เป็นข่าวของเมื่อวานนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับจะอ่านข่าวไหนก็เข้ามาอ่านกันได้ในหัวข้อข่าวของ Trading View นะครับผมก็มาดูกราฟวันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วย Bitcoin กันเลยไทยบาทไป Bitcoin ไทยบาทตัวนี้ผมก็พิจารณาเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมเองนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ ผมมองว่า Bitcoin นั้นยืนได้ ในราคา 909,000นะครับผมก็คิดว่าเป็นฐานหนึ่งที่มีโอกาสออกตัวสูงนะครับก็ Stochastic RSI นะครับก็ทำท่าไต่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมอยู่ในโซนกลางๆ ส่วน MACD นั้นตัดขึ้นนะครับก็ผมก็พิจารณาเป็นจุดเข้าของผมนะครับก็สำหรับเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับก็ Bitcoin ก็เป็นตัวที่น่าจับตามอง 1 ตัวนะครับผมก็มีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นนะครับ ตัวต่อไป BNB Binance นะครับผมหลังจากที่โดน stop loss ไปนะครับก็มาหาจุดแนวรับใหม่นะครับ ก็มาดูจุดแนวรับที่คาดว่าน่าจะลงมาแตะนะครับ ก็ผมมองไปที่ 1550 นะครับผม ก็ตอนนี้Stochastic RSI ก็ยังที่หัวลงอยู่นะครับ แล้วก็ MACD ก็ยังตัดลงอยู่นะครับ ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับ Binance มีโอกาสที่ย่อตัวลงมาต่อนะครับผมก็จุดแนวรับของผมก็อยู่ที่ 1550 บาทนะครับผม ตัวต่อไป LUNC นะครับ LUNC ก็ยัง sideway อยู่นะครับในกรอบนะครับ Stochastic RSI ก็เริ่มมีการไต่ระดับขึ้นมาอยู่โซนกลางๆแล้วนะครับผมส่วน MACD นั้นก็ทำท่าว่าจะงอตัวตัดขึ้นเช่นกันนะครับ ก็มีลุ้นนะครับมีลุ้นตอนนี้ก็อาจจะ sideway ออกข้างนะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 0.0038 นะครับสำหรับผมมองจุดแนวรับนะครับ สำหรับ LUNC นะครับมองไว้ที่ 0.0036 ไทยบาทนะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวต่อไป <clears throat> USTC USTC นะครับผมก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมStochastic RSI นะครับ ก็กำลังไต่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนกลางๆสวยงามเลยนะครับ ส่วน MACD นั้นก็ตัดขึ้นอย่างสวยงามนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ของมาแล้วนะครับเป็น BS1 นะครับก็คือ buy crossing นะครับได้ไม้แรกนะครับผม ก็อยู่ที่ 0.02065 USDT นะครับผมก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าจับตามองอีก 1 ตัวนะครับ นอกจากพี่ใหญ่ BTC นะครับก็มี USTC นะครับเป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับ มีโอกาสยืนได้นะครับบนเส้น EMA นะครับ หากยืนได้แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ผมก็ เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับในการเข้าของผมจะมี stop loss ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็วางแนว stop loss ไว้อยู่ที่ประมาณ 0.02 นะครับถ้วนๆเลย USDT นะครับผมก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ส่วนชิบะอินุนะครับ ตอนนี้ก็ Stochastic RSI sideway อยู่ในโซนล่างๆนะครับ ตัวกราฟก็ยัง sideway อยู่ที่ 0.04 ตัว 102 นะครับผม ส่วน MACD นั้นหลังจากที่ไต่ลงมานะครับ ก็มีการงอตัวเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการกลับตัวในระยะเวลาใกล้ๆนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มองว่าอาจจะ sideway สักพักหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ยืนอยู่นะครับในแนว 0.04 ตัว 100 นะครับ ตอนนี้ผมก็วางจุดพิจารณาไว้ที่ 0.04 ตัว 100 10085 นะครับ ก็ประมาณ 101 นะครับผม ก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากลงมาแตะแล้วนะครับ ยืนอยู่ได้ก็ลุ้นไปต่อเช่นกันนะครับผม สำหรับตัวชิบะอินุนะครับ ก็มองว่ามีโอกาส sideway สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะไปต่อได้นะครับผม มาดูค่าดัชนีดอลลาร์นะครับ ดัชนีดอลลาร์นี่ยังเล่นตัวนะครับ Stochastic RSI นะครับยังซิกแซกอยู่ในโซนบนๆนะครับ ส่วน MACD นั้นยังไต่ขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ถ้าจะให้ดีก็คือ Stochastic RSI หักหัวลงมาและ MACD นั้นตัดกันลงนะครับ จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับ อย่าให้ DXY นั้นทะลุ 102 ขึ้นไปจะเป็นการดีนะครับ ก็ให้ย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของสัญญาณ sell นะครับ time frame day อยู่นะครับสำหรับ EMA crossover นะครับ ก็ขอให้หลุด 100 เร็วๆนะครับ เพื่อเป็นการดีกับ cryptocurrency นะครับผม ก็มาดูสรุปกราฟในวันที่ 30 เมษายน 2566 นะครับ Bitcoin นะครับมองว่ามีโอกาสไปต่อนะครับ ก็มีจุดเข้าแล้วอยู่ในคลิปนะครับผม ส่วน BNB นั้นก็คาดว่าจะย่อตัวลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จุดเข้าก็อยู่ที่ประมาณ100 10,550 นะครับ ตามคลิปนะครับผม LUNC นะครับผมก็วางจุดเข้าไว้ที่ ประมาณนะครับ 0.0036 นะครับผมไทยบาทนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยัง sideway อยู่ที่ 0.0037 นะครับก็ขอให้ได้ของติดไปด้วยนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับสำหรับ USTC นะครับผมก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็วางแนวรับเอาไว้นะครับเป็นพอร์ตซิ่งของผมก็อยู่ที่ 0.02065 นะครับตอนนี้ก็ขยับตัวขึ้นมาเป็น 69 แล้วครับก็มีลุ้นไปต่อนะครับก็เป็นตัวที่น่าจับตามองอีกหนึ่งตัวนะครับนอกจากที่ใหญ่ BTC แล้วนะครับสำหรับชิบะอินุนะครับชิบะอินุก็ยัง sideway อยู่ที่ 0.04 ตัว 102 นะครับแนวรับของผมก็อยู่ตามคลิปเลยนะครับผมDXY ก็ลุ้นให้หลุด 100 ลงมาให้ไวๆนะครับจะเป็นผลดีกับ cryptocurrency นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็วันนี้ก็มาบอกจุดนะครับที่ควรพิจารณากับเพื่อนๆแล้วนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับเข้าไปดูกันได้ในคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย